สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการลับมีดพร้าถางป่านะครับ ที่คมมันเว้าเข้าแบบนี้นะครับ โดยปกติแล้วมีดแบบนี้นะครับ เราจะลับด้วยหินหน้าที่เป็นระนาบที่เราเคยใช้กับมีดปกติมันจะลับยากนะครับ หรือลับไม่ได้เลย บางคนเขาก็จะใช้หินที่เป็นทรงขนมปังนะครับ ก็คือหินมีทรงที่หลังโค้งนะครับ ในการ ลับมีดชนิดนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าใครไม่มีนะครับ หินที่เป็นทรงหลังโค้งนะครับ เพราะว่าคมมัน เบาเข้าไปนะครับ โค้งเข้าไปข้างใน มันจะลับด้วยหินแบบระนาบปกติไม่ได้นะครับ เพราะมันจะติดสองฝั่ง เพราะฉะนั้น วิธีที่ผมใช้นะครับ ก็คือใช้หินที่มีหน้าแคบนะครับ หรือ หินที่เป็นทรง ที่เป็นแท่งนะครับ แท่งกลมนะครับ ที่เป็นแท่งกลม จะมีขายอยู่ตาม บางยี่ห้อนะครับ จะมีขายที่เป็นแท่งคล้ายๆกับ คล้ายๆกับด้ามมีดแบบนี้ครับ ทำเป็นหินออกมานะครับ สำหรับลับมีดทรงนี้นะครับ เราจะใช้หินในการลับมีดนะครับ ก็คือมีดจะอยู่เฉยๆแล้วก็ใช้หินในการ ลับให้มีดมันมีความคมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วิธีการของผมก็จะใช้หินหน้าแคบนะครับ ในการลับ หินที่ผมใช้นะครับ จะเป็นหินสองก้อนนี้นะครับ เป็นหินก้อนเล็กๆหน้าแคบๆ อันนี้คือหินโป่งอ่าอันนี้คือหินหินมันปูนะครับ ไม่ใช่หินโป่ง ส่วนอันนี้จะเป็นหินสังเคราะห์ญี่ปุ่นนะครับ ก้อนเล็ก วิธีการใช้นะครับ หรือถ้าหากว่าท่านใดไม่มีนะครับ จะใช้กระดาษทรายนะครับ พันกับท่อ พี วี ซี นะครับ หรือท่อแป๊บ แล้วก็ทำการลับก็ได้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับหินทรง ที่เป็นทรงกลมนะครับ ทรง แท่งกลมนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองลับกันเลยนะครับ ที่ผมใช้ก็จะ เดี๋ยววันนี้ก็จะใช้ เราต้องหาที่วางมีดนะครับ ให้ได้พอดีนะครับ ที่จะสามารถที่จะลับได้ แบบนี้นะครับ ผมจะใช้ ตรงนี้ เดี๋ยวจะลองใช้หินมันปูก่อน ปกติแล้วผมจะใช้ หินที่ เป็นหิน หน้าสองนิ้วนะครับ ของหินสังเคราะห์บ้านเราที่ขายอยู่ตามตลาดบ้านเราทั่วๆไปในการลับ นะครับ ถ้าเราลับเราก็จะใช้วิธีนี้นะครับ ในการ ลับมีดทรงนี้ เราจะใช้หิน ไปลับกับมีดนะครับ มีดแล้วก็จะหาที่วางให้มันได้ นี่ครับ มันก็จะได้ คมขึ้นมาที่เราใช้หินลับ อันนี้จะใช้ หิน มันปูนะครับ หินมันปูหรือหินน้ำใส ซึ่งเป็นหินธรรมชาติ เวลาที่เราลับเราก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางที ถ้าเราจับหินไม่ จับหินไม่แน่น จับหินไม่ได้ ตามที่ ความถนัดของเรานะครับ ถ้าหากว่าเราพลาดนะครับ มือเราอาจจะไปโดนคมมีดได้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง จับหินให้ มั่นคงนะครับ ถ้าเราใช้ ใช้หินธรรมชาติมันก็จะกินเหล็กค่อนข้างช้า ก็จะใช้เวลาค่อนข้างจะนาน เพราะฉะนั้น หินประเภทนี้ เอามีดประเภทนี้นะครับ เราจะไม่ต้องการความละเอียดมาก เราก็จะใช้หินพวกหินสังเคราะห์นะครับ มันจะกินเหล็กได้ดีกว่า นะครับ ถ้าเราใช้หินสังเคราะห์ ก็จะรู้สึกว่ามันกินเหล็กได้ดีกว่า หรือจะใช้หินสังเคราะห์ที่มีขายอยู่ตามตลาดบ้านเรานะครับ หน้าสองนิ้วก็ได้ เราลองมารับฝั่งนี้ ตัวนี้มันมีรอยคมของมีดที่มันเบี้ยวอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ แผ่นเพชร นะครับ ในการกำจัดตรงนี้ก่อน หินมันมีความเบี้ยวของคมอยู่ ถ้าเราใช้หินลับมีดเลยนะครับ มันก็จะทำให้ ตรงคมตรงนี้นะครับ มันจะขูดกับ ขูดกับหินของเราเสียหายได้ ด้านนี้ก็เวลารับก็ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า ถ้าเราพลาดนะครับ มันก็จะ มือไปโดนคมมีดได้ เราต้องรับด้วยความระมัดระวัง นะครับ เรารับมันก็จะได้เริ่มได้คมแล้ว เราก็จะรับแบบนี้นะครับ ลักษณะของการรับจนกว่าเราจะได้ ความคมของมีดตามที่ต้องการ อย่างหินญี่ปุ่นก้อนนี้นะครับ ก้อนเล็ก หน้า หน้าดาบนี่น่าจะประมาณสักสี่ร้อยกริต สามร้อยหรือสี่ร้อยกริตประมาณนี้นะครับ เป็นด้านหยาบ ต้องจับมีดและหินให้มีความมั่นคง เราจะพลาดไม่ได้ เพราะว่าอาจเกิดอันตรายได้ เราจะได้ความคมแล้ว มีดของเราเริ่มคมแล้ว หินก้อนนี้นะครับ มันจะมีด้านละเอียดอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กริตนะครับ ด้านสี แดงๆจะเป็นด้านที่ละเอียด หนึ่งพัน กริต นะครับ แล้วเราจะให้คมมีดของเรามีความละเอียดมากยิ่งขึ้น หลังจากที่เราลับด้วยด้าน สี่ร้อย กริตแล้วนะครับ ความหยาบ สี่ร้อย กริตแล้ว แล้วก็มาลับต่อด้วยด้านที่เป็น หนึ่งพัน กริตนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี หนึ่งพัน กริต เราใช้แค่ สามร้อย สี่ร้อย กริตก็พอแล้วสำหรับมีดถางป่า เพราะมีดถางป่าจะไม่ต้องการความคมที่ละเอียดมากมาย นี่จะเป็นการลับ มีดพร้าถางป่านะครับ เริ่มคมแล้ว ถ้าว่าเราไม่มีหิน หนึ่งพันกริตแล้วก็อาจจะใช้หินมันปูแบบนี้แทนได้ ซึ่งหินมันปูก็ละเอียดใกล้เคียงกับ หนึ่งพันกริตนะครับ ประมาณ หนึ่งพัน กริต หลังจากที่เราลับด้วย หินสังเคราะห์ เรียบร้อยแล้วนะครับ คมมันยังไม่ สวยยังไม่เนียนยังไม่ เพียงพอแล้วก็ใช้ ใช้หินธรรมชาติ นะครับหรือหินสังเคราะห์ที่มีความละเอียด มากยิ่งขึ้นลับต่อ ก็จะเริ่มได้คม อันนี้จะเป็นหินมันปูนะครับหินปูที่ใช้ ปกติแล้วก็ ใช้เป็นนากุละ สำหรับหินก้อนอื่นๆนะครับก้อนนี้ แต่เราก็มาสามารถนำมาใช้กับ การลับมีดทรงโค้งโค้งเว้าแบบนี้ได้ เวลาลับเราต้องลับด้วย ใจเย็นๆมีสตินะครับพอเกิดพลาดมาก็ อาจจะเกิดอันตรายได้เพราะว่า เพราะว่าการลับในท่าแบบนี้มันจะค่อนข้างอันตราย ก็มีดก็เริ่มคมแล้วนะครับแต่ว่า มันก็ ถ้าใช้ในการถางป่าก็ใช้ได้แล้ว แต่ถ้าหากว่าเราจะเอาคมมากกว่านี้แล้วก็ ลับไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ อาจจะด้วยหินธรรมชาติหรือว่าหิน สังเคราะห์ที่มีความละเอียด หนึ่งพันกริตขึ้นไป การลับแบบนี้เราต้องหาที่วางมีดนะครับให้ได้ ให้ได้ถนัดในการที่จะใช้หินในการ ไปลับกับมีด นะครับเริ่มคมแล้ว ที่จริงก็ระดับนี้ก็สามารถ นำไปใช้ในงานทางป่าได้แล้ว ตอนนี้มันก็ รู้สึกว่ามันจะได้คม ที่สามารถใช้ได้แล้ว ครับคมมีด ถ้าเราจะใช้ เราจะลองใช้ ใช้มีด ถ้าเราใช้มีดมาลับกับหินมันจะลับได้ลำบากมากเพราะคมมันโค้ง นอกจากว่าหินเราจะออกแบบมาให้เป็นทรง ทรงโค้งทรงขนมปังนะครับสำหรับลับกับ มันกับเวลาเราลับมันจะรับรับกับหน้าคมมีดพอดี แต่แบบนี้เราไม่มีแล้วก็ ใช้วิธีการ ใช้วิธีการลับกับ ใช้มีดนะครับใช้หินลับกับมีดอะ แบบนี้นะครับ ที่สำหรับวางแล้วก็แล้วแต่เราจะหาได้นะครับวัสดุสำหรับวางมีด เป็นไม้หรือเป็นยางหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ เราหาได้ ถ้าเราไม่มีหินหน้าแคบแบบนี้แล้วก็ใช้หน้า สองนิ้วที่มีขายตามบ้านเราก็ได้ หินพวกสังเคราะห์หน้าสองนิ้ว ยาวแปดนิ้วหรือยาวหกนิ้ว กว้างสองนิ้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ลับลักษณะนี้ได้ เรารับต้องใช้ความระมัดระวังนะครับรับแบบนี้ โอกาสพลาด พลาดขึ้นมาแล้วบาดเจ็บจะเกิดขึ้นได้ ทีนี้ก็ได้คม สำหรับใช้งาน ในงานถางป่า ตอนนี้คมก็ใช้ได้แล้วนะครับ ใช้ได้แล้วคมพอสมควร แบบนี้นี่จะ ถ้าจะเช็ดแผ่นหนังจะเช็ดยากหน่อยเพราะว่า คมมันโค้ง ถ้าจะลองเช็ดแผ่นหนังดูนะครับ ว่าจะเช็ดได้ไหมเพราะคมมัน มันเบ้าเข้าไปข้างในนะครับไม่ใช่คมโค้งคมโค้งต้องออกข้างนอกอย่างนี้มันเบ้าเข้าไปข้างใน ถ้าเราเช็ดแผ่นหนังเราก็จะ เช็ดได้ประมาณนี้ หลุด ติดกันหลุดนะครับ มีที่กั้นมันหลุดเราก็จะใช้ ฝั่งนี้แทน ครับก็สามารถเช็ดด้วยหนังได้ เพราะว่าแผ่นหนังที่ผมติดผมทำให้มันยืดหยุ่นได้นะครับมันจะไม่แข็งกระด้าง มันจะมีที่ รองอยู่ข้างล่างที่ยืดหยุ่นได้ พอใช้ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ดีเท่ามีดปกติ จะได้ผนังเพื่อ เก็บ เกสรคม แล้วลอง กรีดกระดาษดูว่าจะพอไหวไหม ลองกรีดกระดาษดูนะครับ นี่ครับก็กรีดกระดาษได้นะครับ แต่ว่า มันจะยังไม่ลื่นเท่าไหร่ ไปเจอบางจุดก็จะสะดุด เพราะว่าคมที่เราลับมันยังไม่เรียบพอ ครับมันจะยังมี มันจะยังมี สะดุดที่เป็นคมบิดเล็กๆนะครับอยู่ แต่ใช้ในการถางป่าจะไม่มีปัญหานะครับ แต่กรีดกระดาษนี่มันจะสะดุดอยู่ ครับก็สำหรับในการลับมีดพร้านะครับ คมโค้งโค้งเว้านะครับคมคมคมเว้า นะครับ ก็จะ ใช้วิธีการนี้นะครับที่ผมใช้ จะใช้ หินนะครับมาลับกับมีด หาที่วางมีดให้มันเหมาะ จับถนัดมือนะครับ แล้วก็ใช้หินมาลับนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ